มันเป็นอะไรวะ
ไม่ไปเล่นหรอก
เฮ้ยแฟน วันนี้มีทีเด็ดเปล่า
แน่นอนอยู่แล้ว
แสดงว่าวันนี้ต้องเดินใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว
ไปงั้นซะเนาะ
เดี๋ยวก่อน
อะไรอีก
เราต้องไปเปลี่ยนชุดก่อน
อ๋อ ไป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 
ไป
ไป
ตอนนี้อยากบิดเด้อ
เล่นเหนื่อยมากเลย
เฮ้ยแก สวย
ไหนไหนอะไรอ่ะ
เฮ้ยสวยอะแก อันเนี้ย in trend มาใหม่เลยนะ
หรอ
ใช่ งั้นเราไปตลาดดีๆมาเช่กันปะอยู่ใกล้ๆนี่เอง
แต่ว่าพวกเธอจะโดดเรียนกันเหรอ มันก็จะใกล้เข้าห้องเรียนแล้วนะ
โถเยบองอย่าป๊อตไปเลย
งั้นเราก็อย่าไปให้ครูเห็นดิ
นะตัวเองนะนะนะ
เจ้าจะกลัวไปใหญ่ ในเวลานี้ มีแค่เองกับข้าเท่านั้น สงครามยังไม่จบ อย่าเพิ่งนับศพทหาร
งั้น
อย่าเสียเวลาเลยเราไปกันเถอะนะตัวเอง
ไปไปไป
ไปแต่งตัวกัน
นักเรียน วันนี้ครูมีกิจกรรมให้พวกเธอดูแลนะ เดี๋ยวครูจะแบ่งให้พวกเธอไปดูแลแต่ละจุดนะคะ
ครูครับเด็กโดดเรียนครับ
เด็กโดดเรียนค่ะ
ยังไงครูขอฝากพวกเธอนำน้องๆกลับมาเรียนให้ได้นะคะ
ได้ผมสบาย
ค่ะ เดี๋ยวหนูสองคนจะไปดักอีกทางนึงให้ค่ะ
ภาษารุ่นเก่าพูดเองเองค่ะค่ะพอโตขึ้นมาพูดภาษาต่างไปพูดเธอกับเรามันคิดขู่เกินไปภาษารุ่นใหม่พูดอะไรนะตาเองคำว่าตาเองตอบกลับมาว่าเขาทับศัพท์ภาษาลาวหรือว่าภาษาไทยบางทีก็งงไม่รู้จะตอบยังไงพูดตามความพอใจก็ตัดสินใจเอาละกันเป็นสาววัยทีนศัพท์ก็ดิ้นตามสมัยแล้วแต่ความพอใจโลกสมัยเปลี่ยนผันขอให้สื่อสารให้เข้าใจกันและกันเชื่อมความสัมพันธ์ ผ่านสื่อสารออนไลน์เป็นสาววัยทีนศัพท์ก็ดิ้นตามสมัยแล้วแต่ความพอ โลกสมัยเปลี่ยนผันขอให้สื่อสารให้เข้าใจกันและกันเชื่อมความสัมพันธ์ ผ่านสื่อสารออนไลน์สื่อสารผ่านเฟซหรืออาจผ่านไลน์อินตาแกรมก็ได้ผ่านทางไหนไม่ว่ากันขอให้ชีวิตอยู่แล้วมันสุขสันต์มีความสุขทุกวัน สุขสันต์สบายใจ เป็นสาววัยทีนสับก็ดิ้นตามสมัยแล้วแต่ความพอใจโลกสมัยเปลี่ยนผันขอให้สื่อสารให้เข้าใจกันและกันเชื่อมความสัมพันธ์ ผ่านสื่อสารออนไลน์เป็นสาววัยทีนสับก็ดิ้นตามสมัยแล้วแต่ความพอใจโลกสมัยเปลี่ยนผันขอให้สื่อสารให้เข้าใจกันและกันเชื่อมความสัมพันธ์ ผ่านสื่อสารออนไลน์สื่อสารผ่านเฟซหรืออาจผ่านไลน์อินตาแกรมก็ได้ผ่านทางไหนไม่ว่ากันขอให้ชีวิตอยู่แล้วมันสุขสันต์มีความสุขทุกวัน สุขสันต์สบายใจ
นักเรียนคะนักเรียนเข้าใจที่ครูสื่อสารให้นักเรียนเข้าใจไหมว่า ในโลกของยุคโซเชียลเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างเปลี่ยนไปการเสพสื่อผ่านโลกโซเชียล จึงต้องวิเคราะห์ พิจารณาให้ดีๆหลายๆคนได้รับประโยชน์จากโลกโซเชียล แต่อีกหลายๆคนละลูก ก็เสียประโยชน์จากโลกโซเชียลเหมือนกัน ครูจึงอยากให้นักเรียนทุกคนตระหนักด้วยจิตสำนึกตัวเองว่าคุณพ่อคุณแม่ส่งลูกๆมาเรียนน่ะเพื่ออะไร เพื่อให้นักเรียนประสบความสำเร็จในอนาคตถูกไหมคะ ใครเข้าใจแล้วยกมือให้ครูดูหน่อย ดีมากลูก โอเคขอบคุณมากค่ะ
หลังจากวันนี้นะคะครูน้อยได้พูดถึงเรื่องความรักก่อนวัยอันควรนะคะ ซึ่งเป็นเชิงวิชาการนะคะในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงผ่อนคลายนะคะคุณครูอยากให้นักเรียนนะคะแสดงความสามารถนะคะใครที่มีความสามารถพิเศษนะคะ ให้ยกมือขึ้นเลยค่ะ
ครูคะหนูอยากให้น้ำอิงร้องเพลงค่ะ ผมก็เห็นด้วยครับ
โอเค ก็ได้ ครูคะหนูขอร้องเพลงค่ะ
ค่ะ ไหนๆนะคะก็จะมีนักร้องแล้วใครนะคะอยากจะเป็นแดนเซอร์ให้ยกมือเลยค่ะ
คุณครูคะหนูขอเลือกแดนเซอร์เองนะคะ
ค่ะ
เป็นสาววัยทีนสับก็ดิ้นตามสมัยแล้วแต่ความพอใจโลกสมัยเปลี่ยนผันขอให้สื่อสารให้เข้าใจกันและกันเชื่อมความสัมพันธ์ ผ่านสื่อสารออนไลน์สื่อสารผ่านเฟซหรืออาจผ่านไลน์อินตาแกรมก็ได้ผ่านทางไหนไม่ว่ากันขอให้ชีวิตอยู่แล้วมันสุขสันต์มีความสุขทุกวัน สุขสันต์สบายใจ